แล้วชาวบ้านที่ไหนเล่า
ขอลายเซ็นหน่อยขอลายเซ็นหน่อย
ก็ เขาแห้งไม่ให้ยายพูดใหญ่เลย เพราะยายเป็นผู้ป่วย
คุณปนยา
ไม่เพราะว่าเดี๋ยว
ชรา
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ก็ต้องทำประชาคมอยู่แล
คุณปนยาบอกว่า
ไม่ได้เขาบอกเลย
้ว
เจ YouTube
ยายชมยายจำลองยิ่งไม่ให้พูดเขาบอกเมื่อคืน
เดี๋ยวนะครับ
เออเราก็เลยแค่อยากถามความเห็นว่าเนี่ย
เดี๋ยวโดนด่า
ถ้ามันมีแนวทางแบบเนี้ย เราเนี่ยในมุมมองของชาวบ้านเนี่ยเออเรามองว่าไงมันเป็นเรื่องที่ดีควรรักษาไว้ไหม
อันนี้เดี๋ยวค่อยจะบอกเจ้าน้องแนน เจ้าอยากถามแมันหมเจ้าต้องไปถามชาวบ้านโดยที่บ่ได้เป็นหยังอะนะเขาตอบให้เจ้าเลย
อ่ะทั้งพีเนี่ยคือเอาไว้อยู่แล้ว
มันต้องถามหมดทั้งหมู่บ้านแหละ
ไม่ได้ทำหมดหมู่บ้านไม่ได้
จ้า
เออ
ถ้าถามย่าก็ย่าอยากให้เอาไว้แต่ทีแรกแล้วย่าไม่ให้ทุบไม่ให้อะไรหรอกเพราะว่าย่าก็รักอยู่แล้ว
ถ้าทำก็ ตรงนี้ก็เขาก็ไม่ให้ทุบ
อืมคือคือคืออย่างเมื่อวานอะอะอย่างที่ผู้การผู้การท่านพูดอะว่าโอเค
ก็ยายยายพอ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  กล้องเขาถ่ายอยู่กล้องเขาถ่ายอยู่
ท่านก็มาเห็นท่านก็บอกว่าเฮ้ยมันก็เสียดายเออ
กล้องเขาถ่ายอยู่กล้องเขาถ่ายอยู่
ทีนี้เราก็เลยอยากถามว่าอะในมุมมองชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันผู้ใหญ่ก็ต้องทำประชาคมอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมอ่า ว่าเอ้ยเราในฐานะชาวบ้านเนี่ย เรามองว่ายังไง เอ้ยมันควรเอาไว้เป็นแลนด์มาร์คหรือว่าอะไรอย่างนี้
เอ็มเอ็มเอ็ม ถ่ายยาว ถ่ายยาว
อืม
ถ่ายยาวมือ
ในมุมมองย่าว่าอ่าอ่ามันควรเอาไว้เป็นแลนด์มาร์คถูกไหมคือย่าก็ไม่อยากให้ทุบตั้งแต่แรก เพราะเดี๋ยวยังไงก็ต้องได้มาถามอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็ต้องทำประชาคมอยู่แล้วไงอะใช่ก็เลยอยากเออถามนิดนึงอยากเอาไว้ไหมก็อยากให้พญานาคอยู่ไหม
อยากให้อยู่
อืม
ก็ต้องเอาไว้
เพราะว่า
ให้คนมากราบไหว้
อืม
อยากให้อยู่กับบ้านเราเนาะ
ก็แค่นี้แหละยายตอบ
อืมอืม
ไม่มีอะไรมาก
สองยายนี่ตั้งใจทีแรกแล้วเราอยากเอาไว้เนาะเราไม่ได้อยากให้ทำให้
อืม
ยายา
สร้างต่อ
ยายา
อืม
อืมอืมอืม
ยา
แม่
อืม
FC บอกหมดเลยปิด
อืม
แต่ว่าผัดแห้งไว้ดำอันนั้นก็ได้
เต็มช่องไปอยู่นี่
อืม
ก็เลย
ซึ่งพอมันเป็นแนวทางอย่างนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีใช่ไหมอะ
มันอยู่ตรงไหนวะ เรื่องดี มันลายกระเป๋าพูดบ่
ใช่จ้ะตั้งต่อมาทีเดียว
เอ็มเอ็ม
อืม
กลับบ้าน
ย่าอดกินเขาวไม่ได้ไปกินเขาวบ้านย่าเลยสิบเอ็ดโมง
เอาเลย
โจ้
ไม่ได้ไปเอาเขาวเลย จะเที่ยงแล้ว
ไปที่วันนี้
สวัสดีจ้าน้าหนูจ้า
ก็
ไปเดี๋ยวข้าเบิ่งก่อนนะ
จ้า
เดี๋ยวข้าเบิ่งกินเหล้าก่อน
ช่องแปดนะครับก็
เดี๋ยวให้ให้น้องเอ็มพาย่ากลับบ้าน
โอ้นี่กัปตัน
ชาตินะครับ
ของเจ้านึกค่อยเอามือเติมเมื่อคืนนี่เด้อ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาไปไว้ที่รถเลยไม่นั่นเดี๋ยวลืมเอาไปเลย
น้องเอ็มกินข้าวแล้วบอก
ใครฝากมาให้
ก็นี่ไงกำลังจะ
พายากลับบ้าน
เออพาย่ากลับบ้านไปกินข้าว
ดีแล้วค่อยเอาเก็บไว้นะ
ไม่ได้สัมภาษณ์เลยคุยเฉยๆถามความเห็น
กำลังว่าจะ
อืม
อยากถ่ายถ่ายไม่ทัน
ถามความเห็นสิ
เออมะม่วงมะม่วงหลายเนาะ
ยายไม่ให้
โอเคโอเค เรียบร้อยนะครับ
จ้า
เอาไปขึ้นรถก่อนเลย
จ้า
อ้าวกับตันมะม่วงเมื่อวานนี่นี่
ค่ะ
ใช่ใช่ลืมไว้
โอ
มีแล้วค่อยเอาคืน
้
เอาไปเก็บไว้ที่บ้าน
มาอยู่ ผมว่าจะขอลุงหาสักลูกอยู่นี่
เพลิมันไม่แม่นของลุงถาเนาะ ของกัปตันเอาให้บ่ได้เลยขนาดลุงพลก็
อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับทุกคน
คนถ้าอยากก็เอาไปเลยเด้อโอ้บ่แม่นของเจ้าของกัปตันเราอะ
นะ
ของป้ารองเสร็จเลย โอ้ FC เป็นพันนะครับปิดวาจาด่วน โอ้นี่นี่นี่
อ่ะหลังจากมาขอสัมภาษณ์ฮะยายรองกับย่าชีแล้วก็ เดินไปด้านนู้นครับตอนนี้นะนักข่าวนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันครับ มานาสตอรี่สวัสดีครับ